สวัสดีค่ะพี่คะนี่ของพี่ตัวแม่ลูกหรือเปล่าคะ
ครับ
อ๋อขายไปแล้วเหรอคะพี่
ขายแต่แม่ครับ
อ๋อขายแต่แม่ขายแม่ไปราคาเท่าไหร่คะพี่ ขออนุญาตถามได้ไหมไอ้นะคะ
13
13,500ใช่ไหมคะโอ้ขายไปแล้วนะคะอันนี้แม่ขายไปเฉพาะแม่นะคะ ลูกนี้ราคาเท่าไหร่คะ
70
7,000ใช่ไหมคะ อ่ะนี่ลูกราคา 7,000นะคะลูกนี่ตัวผู้ตัวเมียนะคะ ลูกตัวผู้ตัวเมียนะคะพี่
ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียนะคะ อ่ะอันนี้ลูกราคา 7,000 ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะพี่
085 749 3262
085-749-3262 ค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่คะพี่เอามากี่ตัวคะ2ตัวเหรอคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
นี่ราคา17,000
ตัวนี้ใช่ไหมคะ 17,000ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ตัวผู้นะคะราคา 17,000ตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะตัวสูงเท่าไหร่นะคะ
20,000
20,000มีราคา 17,000กับ 20,000ตัวนั้นก็ตัวผู้เหมือนกันนะคะ พี่มาจากที่ไหนคะ
จากสารคามครับ
สารคามฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพี่
062 378 1308
062-378-1308 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่คะ ตัวนี้ขายไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ขายครับ
อ๋อยังไม่ได้ขายมีราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่
ตัวนี้ลองไว้45,000
ตัวนี้ 45,000นี่ควายตัวผู้นะคะตัวอ้วนๆคอใหญ่ๆ 45,000อีกตัวหนึ่งตัวผู้ปะคะพี่ อันนี้ตัวเมียใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่คะพี่ 16,000ตัวนี้ ตัวเมียนะคะ
น้อยสาวใหญ่ใส่รอยด้วย
พี่เอามากี่ตัวคะ
สองตัวครับ
สองตัวอ๋อสองตัวนี้ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะพี่
081
081
009
009
3890
3890ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ตัวอะไรขายบอตัวนี้ตัวละครับใหญ่ๆเลย ขายไม่ได้น้องไม่ต่อหลายแล้วหนังมันหนาเนี่ย หนังหนาเนี่ยดู
แล้วจะให้ผมทำยังไง
หนังหนาแล้วเนื้อมันน้อยเข้าใจบ่
จะให้ผมเอาเงินมาคูด
เท่าไหร่ขาย
พ่อคะตัวนี้เท่าไหร่คะพ่อ
มาเจ้า 37,000ไหม
อ๋อพ่อจะเอา37,000แต่เขาให้เท่าไหร่พ่อ
35,000นี่ละ
อ๋อให้35,000ค่ะตัวผู้ตัวเมียคะพ่อ
ตัวเมีย
ตัวเมีย กำลังต่อรองกันนะพ่อเนาะ ขอบคุณมากค่ะพ่อ
ชื่อก็ชื่อยากชื่อ
ยากอะไร
ยากพ่อมัน
ขายแล้วรีบขายเดี๋ยวจะหน่อย ราคามันลง
ตัวละพันเนาะตัวละพัน โอ้ยบ่งามจะบ่งามกว่าเมียตัวละ บ่งามก็ยังมีนางอยู่หันเนาะ เออ ก็ว่าเป็นบ่งามตัวนั้น
เอาตัวมา
โอ้ตัวละพัน
เท่าไหร่ไอ้ขาย
มึงจะต่อไอ้ตัวละพันตัวละพันอยู่ตลอดเลย ตัวละพันคุณเอา
อันนี้มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ
ซื้อได้ว่ามัน
เบอร์ยังวะเบอร์ยัง
มึงเขียนเบอร์ไหนก็
56 57วะ เดี๋ยวคอยไปคืนเดี๋ยวคอยเดี๋ยวเช็คให้
เอาเบิ่งสามตัวได้ก่อน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามราคาพี่เขานะคะ เดี๋ยวพี่เขากำลังคุย กันอยู่ค่ะ
นี่ล่ะ อันนี้ไม่อย่าง
พี่คะ พี่ผู้หญิงคะ
ไปของไป15,000
เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนพี่คะขายไปหรอตัวเนี้ย
ขายแล้วครับขายตัวละบาทครับ
อ๋อ
เบอร์ของไฟเจ้า
ตัวละบาท
ขออนุญาตถามได้ไหมขายไปเท่าไหร่คะ
ตามแฟนผมเดี๋ยวผมว่า
ขายไปเท่าไหร่คะพี่ขออนุญาตถามได้ไหมตัวละ10,000ใช่ไหมคะเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมคะพี่ นี่ค่ะพี่เขาขายไปแล้วนะคะอันนี้ตัวละ10,000นะคะ
ไปหามันเนี่ยมันถามหาเนี่ย
เอามากี่ตัวคะพ่อ
เอามา12ตัวไว้ไอ้นั่น
โอ้ขายไปแล้ว ตัวละเท่าไหร่บ้างนะคะพี่ ตัวละ10,000 กว่าบาท ขายไปบ้างแล้วเนาะพี่เนาะ อ๋อ
ทางหน่อยครับทางหน่อย
พ่อคะสวัสดีค่ะ ตัวใหญ่ๆนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
85,000
เท่าไหร่นะคะ
85,000
85,000โอ้เนี่ยตัวใหญ่แล้วก็คอใหญ่มากนะคะอ้วนด้วยค่ะ นี่พ่อลองไว้85,000มีคนมาต่อรองบ้างแล้วนะพ่อเนาะ อ๋อขออนุญาตถามได้ไหมเขาว่าราคาไว้ที่เท่าไหร่คะพ่อที่เขามาต่อรอง
70,000 กว่า70,000
อ๋อ70,000 กว่านะพ่อเนาะ นี่พ่อลองไว้85,000นะคะ แต่ว่ามีคนมาต่อรองอยู่ให้ที่ประมาณ70,000 70,000 กว่าเนาะ เดี๋ยวรอต่อรองกันนะพ่อเนาะขอบคุณมากค่ะ
บัตรเจ้าแม่ลูกไว้
พ่อตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพ่อ
53,000
อ๋อของพ่อเหมือนกันใช่ไหม53,000ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะใหญ่แล้วก็ยาวมาก53,000เขาให้ราคาที่เท่าไหร่คะพ่อตัวภาพประมาณเนี้ยค่ะที่เขามา
ตัวนั้นยังไม่มีผู้ให้อยู่
อ๋อยังไม่ได้มีผู้ให้แต่ว่าพ่อลองไว้53,000นะคะตัวนี้ ประมาณกี่ปีได้คะไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงได้ปะ
4 ปี
4 ปี พ่อฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะพ่อ
093
093
305
305
7314
7314ราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะพ่อมาจากที่ไหนคะ
บรบือสาครับ
บอระบือสารคามเนี่ยตัวนี้ใหญ่มากค่ะ สูงน่าจะ150นะพ่อเนาะ ขอบคุณนะคะพ่อ เดี๋ยวเรา ไปทางนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่ดีนะ
พี่คะขออนุญาตถามได้ไหมคะขายไปเท่าไหร่คะพี่สองตัวนี้
33,000ครับ
คู่นี้33,000อ๋อขายไปแล้วขอบคุณนะคะ
ให้สุดๆเท่าไหร่
อันนี้ก็ขายไปแล้ว
ควายควายควาย
เท่าไหร่คะพ่อสองตัวนี้
สองตัวนี้30,000
คู่นี้30,000นะคะตัวผู้ตัวเมียคะพ่อตัวผู้ทั้งสองตัวคู่นี้30,000ขายไปยังคะพ่อ ขายแล้ว30,000นะคะตัวผู้ทั้งสองตัวค่ะ เอามากี่ตัวคะพ่อ สองตัวสามตัวตัวนี้เท่าไหร่คะพ่อ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ ตัวเมียตัวนี้17,000นี่ตอนนี้ตัวเมียนะคะพ่อขาย17,000ตัวนี้ล่ะคะพ่อ
50,000 กว่าครับ
ตัวนี้ตัวผู้นะคะ50,000กว่านะพ่อเนาะ ตัวนี้50,000กว่า
เด็กก็บ่ได้ขายเด็กคือกันล่ะ
พ่อขาขออนุญาตถามได้ไหมคือพ่อลองไว้ตัวนี้50,000กว่าแต่ว่ามีคนมาต่อรองบ้างแล้วใช่ไหมคะพ่ออ๋อเขาให้ราคาเท่าไหร่คะวันนี้
เขาให้50,000
อ๋อเขาให้50,000นะพ่อเนาะ อุ้ย อ่ะตัวผู้นะคะตัวนี้ ขอบคุณนะคะพ่อ โทษค่ะพี่ พ่ออ้วนเอามากี่ตัวคะ
มา15
15ตัวมี
ของผมแหละ
อะไร
ฮะ
อะไรนะ
32
ตัวนี้
แม่นี่
ตัวนี้ของพ่อ32,000อะคะตัวนี้ใช่ไหมคะ32,000นี่ของพ่ออ้วนนะคะ
แม่นั่น27
อันนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมีย27,000ส่วนตัวนี้ตัวเมีย27,000ค่ะ ตัวนี้ล่ะคะพ่อ
33
ตัวนี้33,000ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้นะคะ
ผู้แม่ลูกอ่ะ 70,000
แม่ลูกตัวไหนคะ นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
คู่นี้แม่ลูกโอ้เดี๋ยว เท่าไหร่นะคะพ่อ
70,000
70,000 4ตัวอ๋อทางนู้นนะคะ
แม่ลูกคมละ 35
อ่ะแม่ลูกนะคะคู่ละ35,000 4ตัว70,000ค่ะ
ถูกก็แม่เดียวได้กี่กับ70,000
นี่นะคะ ลูกสวยมากค่ะ ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ตัวเมียบ้างคะ ลูกตัวผู้หมดเลยค่ะ อ่ะอันนี้แม่ลูกของพ่ออ้วนนะคะ
ไปลูก สองคม เอาปะ แล้วเดี๋ยวจำเก้า
อ่ะพ่อฝากเบอร์โทรไว้อีกรอบนึงค่ะ
บาท
ไปช่วยหน่อยพ่อ
อ่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพ่อ
064
064
4311
4311
449
449ค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยพ่อ เท่าไหร่คะพ่อ
ท่านขายครับ
อ๋อยังไม่ทันได้ขาย <laughs> พ่อมาไปเท่าไหร่อะคะ
36,000ครับ
36,000
เอากล้องนะ
ตัวผู้นะคะนี่พ่อลองไว้36,000ค่ะ พี่คะตัวนี้เท่าไหร่คะ
36,000ครับ
36,000นะคะอ่ะตัวผู้นะคะตัวสูงแล้วก็อ้วนด้วยค่ะคอใหญ่ราคา36,000นะคะ ตัวนี้สูงมากสูงเท่าไหร่ได้พี่ประมาณเกือบ150ได้เนาะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะพี่ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
081 921
081 921 7533มาพี่มาจากไหนคะ
สตึกครับ
มีมาจากสตึกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ชิดดิ
เท่าไหร่คะพี่
ให้สองมันรอดสองอยู่ เอา1500ให้เท่าไหร่สุดๆ ไปใส่
เท่าไหร่อะคะพี่ตัวนี้
ได้22,000ครับ
22,000ตัวผู้ตัวเมียคะ ตัวผู้22,000เขาให้ราคาเท่าไหร่อะคะพี่ พี่คะเมื่อกี้เขาให้เท่าไหร่อะ
ให้รอด20,000ครับ
อ๋อเขาให้ต่ำกว่า20,000
76,000 รอดบ่ได้เทิร์นไปเทิร์นเท่าไหร่ รอดบ่ได้เทิร์นให้เท่าไหร่ ว่าเทิร์นเลย ถ้ารอดผมตายตายอยู่นี่เลย ว้ายดี
เท่าไหร่คะพี่ตอนนี้
เขาคู่นี้ผมร้อง 76,000 ครับ
อ๋อคู่นี้ 76,000เขาให้แล้วเขาให้ราคาเท่าไหร่คะพี่
เขาให้ผมรอด7ครับ
รอด7 ราคาเป็นไงไหมราคาเป็นไงพี่วันนี้ ไม่ดีเลย <laughs> อันนี้คู่นี้นะคะพี่ลองไว้ 70,000 ค่ะแต่ว่าเขาให้ต่ำกว่าราคา 70,000 นะคะเป็นตัวผู้อะค่ะ ตัวผู้ตัวใหญ่มากนะคะ
8011ครับอาครับ คนชื่อรัฐครับ ชื่อรัฐนะครับ8011 8011
อันนี้ก็ขายไปแล้ว
ชื่อรัฐนะครับคนชื่อรัฐเจ้าของรถ801บุรีรัมย์ครับขอพบด้วยครับขอพบด้วยด่วนด้วยด่วนด้วยครับขอบคุณมากครับ3347มาเลย33
พี่คะขายไปแล้วขออนุญาตถามได้ไหมตัวเท่าไหร่คะพี่
จอดที่ลานจอดด้านหน้าด้วยครับ
2 ตัว 40,000ใช่ไหมคะอ๋อ4 ตัว อันนี้ขายไปแล้วนะคะ4 ตัว 40,000 บาทนะคะมันจะเป็นแม่ลูก2คู่นะคะ นี่ขายไปแล้ว วันนี้ก็มีชาวเวียดนามก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีคนไทยด้วยค่ะคนไทยมาซื้อก็เยอะ อยู่ค่ะ แต่ว่าราคาวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ
มาหาผมกุญแจรถกับผมได้ผมจะมาส่งให้ตอน3 ทุ่มครับ3 ทุ่มค่อยกลับบ้าน ขอพบด้วยครับ8011
อ่ะ เดี๋ยวไปทางนู้นนะคะ
8011เดือนด้วยครับ8011แต่กัน3 ทุ่มค่อยกลับบ้านด้วยครับเด้อ
พ่อตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเถือกันแล้วนาง
เท่าไหร่คะเท่าไหร่พ่อ
21,500
21,500
เอาห้องนี่นะอ้วนราคาซื้อนี่
มีคนมาต่อรองแล้วไหมพ่อ
มีอยู่
เขาให้เท่าไหร่พ่อ
ให้3,000
ให้เท่าไหร่นะพ่อลองไว้ 21,500
พอห้อง 25,000ผู้เรา
อ๋อพ่อร้อง 25,000
เขาให้23,000
เขาให้ 23,000อ๋อ
พอว่าขาย
ต้องรอต่อรองก่อนเนาะ นี่ของพ่อตัวผู้
ได้กูไป
อยากได้นานตัวเนี้ย
พ่อขายให้ฉันไป
พ่อเอามากี่ตัวคะ
ห้าตัวหกตัวพอแล้วหกตัว
โอ้ขายไปบ้างแล้ว
ขายสามตัวเหลือสามตัว
ขายไปเมื่อกี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวเมียโอ้ตัวเทคเบิร์ดอ่ะตัวเทคเบิร์ด
อ๋อตัวผู้หมดเลย ราคาเป็นไงพ่อวันนี้
จะลงตัวน้ำลูกมันเถือกไหนเถือกโคตร
ค่ะ เป็นเมื่อกี้เป็นตัวผู้เวียดนามมาซื้อหรือคนไทยเวียดนามใช่ไหมคะ
นี่เถือกโคตรมันก็กำไรไม่กี่บาทหรอกกำไร 300-400ละ
อ๋อ ถ้าอย่างตัวนี้ปกติถ้าเป็นช่วงควายแพงมันราคาเท่าไหร่คะถ้าขนาดนี้
30,000 กว่าคนหรอก
30,000 กว่าแต่ตอนนี้ไม่ถึงตอนนี้มัน20,000อย่างหลังร้องไว้25,000เขาก็ให้20,000นิดๆอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
ไปนะครับ
พี่พ่อขายตัวนี้ขายแล้วเหรอขายไปเท่าไหร่คะพี่
30,500ครับ
30,500แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวผู้ครับผม
อ๋อตัวผู้อันนี้ขายไปแล้วพ่อขายไปแล้ว 30,500ขอบคุณมากค่ะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
ผมมีเบอร์จักเหนียว
อ๋อไม่เป็นไร
โทรอยู่หรอก
โทรกับเขียนให้เพิ่นได้ไหม
ขอน้องเพื่อนนี่
พ่อจำเบอร์โทรไว้
มีโทรศัพท์แก
ขอบคุณนะคะ
ยังไม่ดังนักยังนัก
พ่อเสงสวัสดีค่ะ วันนี้พ่อเสงเอามากี่ตัว
พอเสียงเอามา5 ตัว